วันนี้จะพาเพื่อนๆมาสีข้าวครับโรงสีญี่ปุ่นมือสองกันนะครับ ของยันม่านะครับ หรือว่าโรงสีที่ว่าคล้ายๆกันอย่างนี้นะครับ เทคนิคการสีของผมก็เป็นเด่นเป็นเป็นดังนี้นะครับเพื่อนๆ ก็คือ เมื่อเราเติมข้าวไปแล้วนะครับ เรากดสวิตช์นะครับพี่กดสวิตช์นะครับ แล้วก็เตะ ตั้งความเร็วรอบไปที่เจ็ดหรือแปดก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ปรับการ ไปคัดข้าวกล้องกับข้าวเปลือกนะครับ ไว้ที่กึ่งกลางครับ นะครับ ตรงนี้ครับมันเป็นตัวคัดข้าวเปลือก พอเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็มาดูทางนี้ครับ การปรับลูกยาง ซึ่งการสีข้าวกล้องนั้นจะต้องให้ข้าวที่ออกมามันบริสุทธิ์ครับ เป็นข้าวกล้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่งั้นจะมีข้าวเปลือกติดมาก็จะลำบากนะครับ ในการคัด หรือในการหุงต้มนะครับนะครับ จะต้องเป็น ข้าวกล้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะติดมาบ้างประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ครับ เพื่อเราคัดได้ แต่ของผมก็ยังมีติดมาบ้างนะครับ ประมาณ สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างเงี้ยครับข้าวเปลือก แต่ก็ถือว่า เนี่ยทำดีที่สุดนะครับ ได้เท่านี้ ลักษณะของโรงสีญี่ปุ่นนี้จะเป็นลักษณะลูกลูกยางกระเทาะนะครับ เป็นลูกยางกระเทาะ สองอันนะครับ นี่นะครับ เป็นลูกยางกระเทาะสองอันนะครับ ซึ่งการปรับลูกยางนั้นสำคัญมากนะครับ ต่อการสีข้าว ผมจะบีบให้ลูกยาง มันเนี่ยครับมีตัวบีบตรงนี้ครับ ให้มัน ชิดมากที่สุดนะครับ โดยการเช็คข้าวออกทาง มันจะมีตัวเช็คข้าวอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนเพื่อนก็แกะดู ข้าวมันจะไหลออกมาระหว่างที่เรากระเทาะเปลือก ให้ข้าวเปลือกอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือถึงหรือ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ถ้า ถ้าไม่ได้จริงๆก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ปรับการปล่อยข้าวนะครับ ให้สัมพันธ์กันกับ ที่ข้าวออกนะครับ อันนี้คือการปรับให้ ให้ข้าวไปกระเทาะเปลือกนะครับ เข้าไว้ในลูกยาง ให้สัมพันธ์กับทางออกตรงนี้นะครับ โดยที่ว่าให้ปล่อยข้าวเยอะกว่านิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้โรงสีทำงานสม่ำเสมอ ไม่อย่างนั้นก็ข้าวเปลือกมันก็จะออกมาเยอะนะครับ เนี่ยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีโรงสีก็ลองเอาแนวทางนี้ไปใช้ดูนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะสีให้ดูนะครับ ว่าจะการทำงานเป็นยังไงครับ เริ่มแรกก็ เปิดสวิตช์นะครับเพื่อนๆเปิดสวิตช์เข้าไปนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับระดับ ปรับระดับไว้ที่ประมาณเลขเจ็ดเลขแปดนะครับ อันนี้คือความเร็วรอบของมอเตอร์นะครับ ของเครื่อง แล้วก็มาปรับ ตัวข้าวเนี่ยครับ ไว้ที่กึ่งกลางนะครับ ไว้ที่กึ่งกลาง พอกึ่งกลางเสร็จนะครับ เราก็จะมา ปรับที่ลูกยางนะครับ การปรับลูกยางของวันนี้ผมก็ปรับไว้แล้วนะครับ ผมก็จะมาเช็คข้าว เราก็ปล่อยข้าวก่อนนะครับ นี่ผมจะปล่อยข้าวให้เพื่อนๆดูนะครับ ข้าวก็จะถูกปล่อยออกไป นี่นะครับ ลักษณะการปล่อยข้าวก็ต้องสัมพันธ์กันนะครับ กับลูกยางนะครับ เพื่อให้ข้าวออกมานั้นไม่มากไม่น้อยเกินไปครับต้องพอดี นะครับ เราไปเช็คข้าวตรงนี้นะครับ ลักษณะการเช็คข้าว เนี่ยครับ ก็คือถ้าเช็คแบบนี้ก็คือ ไอ้ข้าวเปลือกอยู่ประมาณประมาณสัก ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้าวที่ดีออกมาถึงจะบริสุทธิ์นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงที่ข้าวออกกันนะครับ แต่นี่ยังเยอะอยู่นะครับ ผมจะปรับลูกยางลงนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้สัมพันธ์กัน แต่ถ้าปรับยังไงแล้วมันยังไม่ขึ้นเราก็ต้องลดตัวปรับข้าวนี้ลงมานะครับ เพื่อให้ข้าวที่ออกมานั้น เม็ดเม็ดข้าวเปลือกที่ออกมานี่เหลือน้อยที่สุดนะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะน้อยที่สุดแล้วนะครับ แล้วเราก็มาดูตรงที่ว่า ข้าวออกกันก็ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เม็ดข้าวที่ออกมานะครับ เนี่ยก็จะบริสุทธิ์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมไปส่องให้ที่สว่างๆให้เพื่อนๆดูนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีข้าวเปลือกติดมาน้อยมากนะครับ เราก็จะมาคัดก็จะง่ายครับ ต่อการส่งให้ลูกค้าของเรากินนะครับ นี่นะครับ ไงก็ ฝากติดตามฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ